สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามา ดู Honda Click นะครับ ผมก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะไป ตัดต่อคลิป ตอนขับตอนออกตัวนะครับ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ Honda Click i รุ่นนี้นะครับ รู้สึกว่าจะโดนบีบแล้วครับ โทรเร่งโทรถามอาการประมาณ 2-3 รอบแล้ว หมดสักเท่าไหร่อาการอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งแต่บอกว่า ขับแล้วอืดบิดไม่ออกออกตัวต้นไม่ได้ ขับแล้วอืด ออกตัวต้น ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็รอบไปมาดีนะครับ เดี๋ยว ผมจะถอดดูผม confirm ไปที่ชุดชามเม็ดนะ ดูนะครับว่าเม็ดจะแตกหรือว่าเม็ดจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าเขาแกล้งผมมาว่าแค่ ขับแล้วอืดนะครับ ออกตัวช้านะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ว่าผม confirm ไปที่เม็ดเนี่ยมันจะจริงไหมนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่มีบล็อกลมนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันถอดยากมากนะครับ มันไม่มีที่ให้เราเอา ที่จับคลัตช์จับนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นวิธีการเอาน็อตเนี่ยน็อตแข้งเนี่ย ค้ำกับชามนะครับ แล้วก็ หมุนชามไปเพื่อที่จะให้มัน หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่ง มาค้ำกับแท้งนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ยากมากนะครับ รุ่นนี้ถ้าเราไม่มีบล็อกลม เจอเจ้าไหนที่เขายิงมาหนักๆก็ เหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวเราฝาครอบคันหลังออกก่อน เช็คเลยนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 19เศษฝุ่นเศษอะไรก็ยังไม่ถือว่าเยอะนะครับ แกล้งมาว่าออกตัวแล้วอืดนะครับ ออกตัวช่วงต้นๆบิดไม่มีกำลังนะครับ บิดไม่อยากจะออกนะครับ แต่พอได้ไปแล้วก็ ปลายไม่เดินนะครับ มีแค่เสียงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่ามันเป็นอะไร ลำดับต่อไปก็ลูกบล็อกเบอร์ 22 ครับ ยิงมันออกซะ ดูเหมือนว่ามันจะออกง่ายนะครับเพราะว่า ถังลมผมมันใหญ่ครับ ยี่ห้อนี้ โซแม็ก3 สูบ 2 แรง มอเตอร์ฮิตาชินะครับแล้วก็148 มิลลิลิตรนะครับความจุนะครับ148 มิลลิลิตรนะครับก็ ขนาดความจุของลมครับ แล้วก็ นำเอาเจ้าใบพัดลมออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ ครับผม จานตัวนี้ครับ แล้วก็เอาสายพานออกมา สายพานถ้าเราอ้าอย่างเงี้ยถ้าเราบีบสายพานอย่างเงี้ย ถ้ามันแตกเป็นร่องก็ แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยนะครับ เลขไมล์อ้างอิงไม่ได้นะครับรถคันนี้ผมเอาไปขับดูแล้ว สายไมล์ขาดนะครับสายไมล์ใช้ไม่ได้ เป็นเหมือนคันที่ผมเคยเอาลงคลิปอะ ที่ผมโดนผู้หญิงคนนั้นเขามาว่าผมว่า เป็นอะไรกับ ต่างจังหวัดหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ผม ไม่เคยไปว่าพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเลย ผมเพียงแค่บอกว่า ให้พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยที่ใช้รถออโต้เนี่ย มันขยันดูแลเปลี่ยนไส้กรองอากาศเฉยๆนะครับเนี่ยส่วนคันเนี้ย เห็นไหม บูชชามก็แตกนะครับ เนี่ย หลักๆคือต้องเปลี่ยนบูชชาม Honda Click i นะครับบูชชามตัวเนี้ย ถ้าเราไปเอาคลิก รหัส KVB มาใส่นะครับ บูชมันจะสั้นกว่ากันเป็นมิลนะครับ Honda Click i รุ่นนี้นะครับ ใช้บูชชามร่วมกับ Scoopy i นะครับ เอาไปเทียบนะครับถ้าเขาเอารหัสคลิกให้เรา มันสั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่แล้วเนี่ย ไอ้น็อตตัวเนี้ย มันจะไปบีบเฟืองตัวเนี้ยให้มันบี้ทีเนี้ย อุปกรณ์พวกเนี้ยเราจะใส่ลำบากนะครับเนี่ย นะครับบูทสั้นกว่ากันชัดเจนนะครับ ถ้าเอาของคลิกเก่ามาใส่นะครับ เนี่ยมันเป็นรหัส KVB ก็จริงนะครับแต่ เราต้องเอาบูทไปเทียบนะครับถ้าบูทมันสึกมากๆเนี่ย จะไม่ให้มันอืดจะไปไหนครับ ทุกคนดูครับ เม็ดมันแตกหมดแล้วครับ เนี่ย เห็นไหมเม็ดแตกหมดแล้วครับ เนี่ย 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด เม็ดเนี้ย หนักกว่าเพื่อนเขาไม่มีพลาสติกครอบแล้วนะครับนี่แหละ สาเหตุที่รถมันบิดออกตัวอืด ท้ายไม่ค่อยอยากจะเดินก็เพราะไอ้พวกนี้แหละนะครับแล้วก็เม็ดเนี่ยคือส่วนสำคัญที่จะทำให้เครื่องยนต์ ขับเคลื่อน อืด ต้นกลางปลาย อันนี้คือมีส่วนนะครับ ถ้าเราอยากให้ต้นมันออกตัวดีนะ มากเราก็ หารูในเนี่ยมันเล็กๆหน่อยรูในเนี่ยมันใหญ่ๆหน่อยมันก็จะออกตัวดีแต่ท้ายมันก็จะไม่เดินนะครับ เหล็กประกบชามก็ต้องเปลี่ยน ยิบล็อกชามสไลด์ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ชามเม็ด ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สายพาน แล้วก็ ซีลข้างข้อครับลูกพี่ใหญ่ฟักลาบแล้วครับ สับลาบปักปักปักแล้ว นี่เห็นไหมนี่แหละขนาด ไม่ต้องรถต่างจังหวัดหรอกครับ รถกรุงเทพก็เหมือนกันครับ พี่ๆหลายคนนะครับ อาจจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ เนี่ย การดูแลบำรุงรักษานะครับรถเกียร์ออโต้นะครับมัน ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดไส้กรองออกมาดูนะว่าไส้กรองมันจะตันไหม ช่วงนี้ก็จะเจอ กันน้อยหน่อยนะครับงานผมก็เยอะ และอีกอย่างคลิปที่ผมทำสต็อกไว้มันก็หมดแล้วครับ เจอจังหวะงานเร่งๆมางานดีๆมาอยากจะทำคลิปให้ดูอยู่ครับแต่ก็ เกรงใจเจ้าของรถนะครับ แต่บางครั้ง เจ้าของรถอยากให้ผมทำคลิปให้ผมก็ไม่มีเวลาทำนะครับ ผมก็ต้องการปล่อยรถระบายรถเหมือนกันนะครับ น็อตล็อกฝาหม้อกรองนะครับมีอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ เนี่ย ไส้กรองอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นของเทียมนะครับ เนี่ยถ้าแห้งๆอย่างเงี้ยเป็นของเทียม ของแท้จะชุบน้ำมันเครื่องมานะครับเนี่ย ก๊อปเกรด A นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์ครับแล้วก็ประเก็น ซีลข้างข้อสายพาน นะครับก็ฝากเตือนเพื่อนๆพี่ๆนะครับชาว YouTube นะครับทุกๆคนนะครับ 35,000 โล นะครับไม่เกิน 40,000 โลนะครับให้ถอดออกมาเช็คชุดข้างนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ 35,000 นะครับ 25,000 โลนี่ถ้าเป็นรถใหม่ standard นี่ ก็ยังไม่สึกหรอหรอกนะครับแต่ว่าพวก อาจจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ย เกาะตามแข้งอย่างเงี้ยเศษฝุ่นของสายพานนะครับ ก็ เตือนทุกคนนะครับให้ดูแลรถของท่านให้ สม่ำเสมอหน่อยนะครับหลายคนก็สตาร์ทติดเป็นบิดสตาร์ทติดเป็นบิดนะครับแต่ว่า เวลา มันสึกหรอมาก็ ค่าบำรุงรักษาก็สูงอยู่นะครับถ้าเป็นโซ่สเตอร์ชุดหนึ่งก็เต็มที่ก็ไม่อาจจะเกิน500 บาทแล้วก็ยางกันกระชาก 80-90 บาทลูกปืนสเตอร์แค่นั้นนะครับแต่รถพวกเนี้ย มันขับ สะดวกสบายก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้ามันเจอจังหวะที่มันพัง overhaul หนักๆพร้อมกันทีเดียวเนี่ยก็เหนื่อยอยู่ครับ บางคนก็ชุดข้างก็พังเฟืองท้ายก็แห้งนะครับ เหมือนรถคันที่ผมบอกว่าคลิกรุ่นนี้แหละแต่เป็นสีดำนะครับคันนั้นอ่ะ เฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายก็แห้งเฟืองท้ายก็พัง หนักพอๆกันเลยนะครับแต่คันนี้โชคดีตรงที่ว่า น้ำมันเฟืองท้ายก็ไม่แห้ง นะครับอันนี้ก็เป็นคนรถ พี่ที่รู้จักกันนี่แหละนะครับ ฝากมาให้ดูแลให้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ เนี่ย เอาอีกแล้วนะครับ เจ้าแกนฟิลาโน่รุ่นนี้นะครับสีเนี้ย นะครับ จะเป็นคนละรุ่นกับ คันที่ผมเอาเคยลงคลิป ที่ไปลุยน้ำท่วมมาแล้ว ก้านคดนะครับเนี่ยอันนี้ก็ลุยน้ำท่วมมาเหมือนกันเนี่ย รถรุ่นเนี้ยนะครับ ถ้าน้ำท่วมสูงประมาณ25หรือ30เซนนะครับ ถ้าสูงเกิน เนี่ย ตอนนี้มันตั้งขาตั้งคู่อยู่ถ้าน้ำท่วมประมาณ สูงถึงประมาณ35หรือ40เนี่ยอย่าลุยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหม้อกรองรถรุ่นนี้มันอยู่ต่ำ พอหม้อกรองมันอยู่ต่ำน้ำมันท่วมหรือว่ารถคันอื่นวิ่งสวนมาน้ำมันตีขึ้นแล้วหม้อกรองมันก็จะดูดนะครับแล้วก็ห้องสายพานก็ มันจะมีใบพัดลม จะดูดน้ำผ่าน ใต้ล่างตัวเนี้ย ช่องตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีช่องอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย คอยดูดเอา อากาศจากข้างนอก ไประบาย เอาความร้อน จากห้องสายพาน ออกจากท่อตัวนี้นะครับเนี่ยก็ฝากเตือนทุกๆคนนะครับ ถ้าเจอน้ำท่วมสูงประมาณ 30 เซนนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องบวกนะครับแต่ก็ถ้าบวกก็อาจจะเป็นเหมือนคันนี้นะครับ น้ำเข้าชุดข้างนะครับแล้วก็ เข้าหม้อกรองอากาศนะครับ เนี่ย น้ำยังมีอยู่เลยนะครับ แล้วก็เข้าผ่านเรือนลิ้นเร่งนะครับถ้าเข้าเยอะมาก โอกาสที่น้ำจะเข้าไป ผ่านวาล์วไอดีเข้าสู่กระบอกสูบนะครับก็มีสูงนะครับ อาจจะทำให้ก้านสูบคดเหมือน คันที่เคยเอาลงคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ แต่คันนี้ มันติดแล้วแหละนะครับแต่ว่า ต้องถอดเรือนลิ้นเร่งออกมาล้างนะครับเนื่องจากว่า ไฟเอนจินนะครับหน้าไมโชว์นะครับ ตัวเรือนลิ้นเร่งมีความชื้นนะครับ ต้องถอดออกมาทำความสะอาดใหม่นะครับฝากเตือน พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ที่ใช้แกนฟิลาโนอยู่นะครับหรือว่า รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นออโต้นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าไปลุยน้ำท่วมเยอะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องวีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ